เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ คือเสียงที่สร้างขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์หรือ AI หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ศกร ระดับตำบล วังสะพุงเราหมายมุ่ง สร้างคนดี
ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ขอต้อนรับคณะนิเทศ ติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านบุงสไลตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองวังสะพุง ภายใต้การบริหารงานของนางพิชามนถาวร ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสะพุง มีบุคลากรดังนี้ นางบัวคำจันทวัน ครูสกร นางสาวภักวิภาศรีหวงศ์ครูสกร และนายฐาปกรณ์ ลีกระจ่าง ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ได้ดำเนินการจัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ปลุกปัญญา สร้างสรรค์สังคม ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ในวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง โครงการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมรักการอ่าน บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 5 บ้านบุ่งคล้า บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 8 ชุมชนหนองเงิน บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 9 บ้านวังสะพุง บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 10 บ้านศรีบุญเรือง และบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 13 บ้านเขตอุดมศักดิ์โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ณ ตลาดถนนคนเดินตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นประกอบด้วย 1. แหล่งเรียนรู้วัดป่าผาเจริญ หมู่ที่ 2 บ้านเหลา 2. ภูมิปัญญาท้องถิ่นผ้าทอมือ หมู่ที่ 4 บ้านปากเป่ง 3. ภูมิปัญญาท้องถิ่น หมอพื้นบ้าน หมู่ที่ 12 บ้านนำเจริญ 4. แหล่งเรียนรู้การเลี้ยงโคนม ฟาร์มโคนมสาธิต หมู่ที่ 13 บ้านเขตอุดมศักดิ์และ 5. แหล่งเรียนรู้เสมาหินทราย หมู่ที่ 14 บ้านหนองบัวทอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 3 กลุ่มคือ 1. หลักสูตรวิชาอาหารว่างแซนด์วิชจำนวน 9 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคม 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง 2. หลักสูตรวิชาการทำสลัดโรลเพื่อสุขภาพจำนวน 9 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคม 2568 ณ บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 8 บ้านเลิง ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และ 3 หลักสูตรวิชาการถนอมอาหาร ไข่เค็ม จำนวน 9 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคม 2568 ณ ศาลาศาลเจ้าพ่อศรีสงคราม ชุมชนศรีชมชื่น หมู่ที่ 9 ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ได้ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรม ให้ความรู้การขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยจราจร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องประชุมชาววัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสะพุง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมให้ความรู้ การป้องกันโรคไข้เลือดออก ในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องประชุมชาววัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสะพุง กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรม ส่งเสริมการเรียนรู้เกษตร เศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอวังสะพุง หมู่ที่ 2 บ้านหนองป่าฟาน ตำบลหนองยะปล่อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง มีจำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ทั้งหมด 148 คน โดยมีระดับประถมศึกษาจำนวน 25 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 55 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 68 คน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ได้ดำเนินการจัดส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับดังนี้ โครงการปฐมนิเทศสร้างความรู้ ความเข้าใจ การจัดการศึกษากับนักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โครงการบุหรี่ไฟฟ้ามหันตภัยใหม่ใกล้ตัว ในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมชาววัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสะพุง โครงการอบรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ในวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ณ วัดศรีชมชื่น ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย โครงการส่งเสริมความรู้และป้องกันยาเสพติดในวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ณ วัดศรีชมชื่น ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และโครงการบุหรี่ไฟฟ้ามหันตภัยใหม่ใกล้ตัว ในวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ณ วัดศรีชมชื่น ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันมหกรรมทักษะวิชาการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 กลุ่มสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ในการแข่งขันทักษะประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไฟโชว์ในวันที่ 19 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมโรงแรมหนองคายทาวิลล่า อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นอกจากนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง ได้ดำเนินการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบ ครูได้มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มของผู้เรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ทั้ง 3 ระดับแล้วแจ้งให้ผู้เรียนทราบเป็นรายบุคคลด้วยตนเอง ณ วันนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสะพุง จึงเป็นอีกหนึ่งกลไกทางสังคม ในการระดมพลังจากภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะพัฒนาชุมชนและสังคมให้ก้าวหน้าสืบไป
ศกร ระดับตำบล วังสะพุงเราหมายมุ่ง สร้างคนดี สู่สังคม ให้คิดเป็น ทำเป็นแทบปัญหาพ้น